แม่เลี้ยง หลังจากที่แม่หมีแม่เลี้ยงของแอฟ ทักษรได้โพสต์ภาพกับสามหนุ่มนนกุลชานนท์ ต่อธนภพ และอดีตลูกเขยอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์และทำเอาชาวเน็ตฮือมาแล้วมากๆกับการติดแฮชแท็กไว้ว่า ช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิดว่าที่ระนาอดีตลูกเขย โดยล่าสุดแม่เลี้ยงแอฟ ทักษรได้โพสต์ภาพเยียวยาจิตใจภาค2ซึ่งเป็นภาพยืนควงแขนสองหนุ่มนนกุลชานอกับทิมพิธาพร้อมกับแคปชั่นและติดแฮชแท็กที่คนรออ่านไว้ว่า ช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิดภาค2ที่ว่าที่ทำไมมี2คน และงานนี้ใต้คอมเมนต์ก็มีคนกระหน่ำคอมเมนต์และลุ้นทั้งสองหนุ่มนนกุล ทิมให้เป็นตัวจริงของแอฟ ทักษรกันเยอะมากเช่นขออนุญาตเชียร์คุณพิธาค่ะความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแม่หมีปั่นพวกหนูอนุทีมพ่อส้มค่ะใจฟูขึ้นมาทันทีที่เห็นพ่อส้มขออนุญาตเชียร์พ่อทิมคะคุณหมีนนกุลคนเดียวพอคะนนกุลหล่อจังเชียร์คนน้องนะคะเพราะคนน้องอยู่ในเฟรมทั้งสองรูปค่ะนนกุลน่ารักไปช่วยงานทุกวันเลยนนกุลตัวจริงของใจมาทุกวันอยู่เคียงข้างดูแลตลอดคนอื่นปัดตกค่ะคุณยายพี่เขาเลือกใครก็ควรเป็นกำลังใจให้เขาค่ะอายุไม่ใช่ประเด็นนะคะความสุขของพี่เขาสำคัญสุดอย่าทำให้พี่เขาลำบากใจเลยค่ะเอาเป็นว่าคนเล็กถ่ายรูปไป2รอบค่ะเข้าวินแล้วค่ะเชื่อคำพูดแรกที่สุดค่ะประโยคแรกมักจริงเสมอนั้นคือโพสต์ก่อนหน้านี้เชียร์นกุลมากๆหนูว่ายายมีขี้แล้ง FC เหมือนกันนะคะคุณยายอย่างปั่นทีนกุลนนกุลทั้งใจ